พอไม่ต้องดูแล้วเอาถุงเงินคืนมา
อ้าว
นะนะทหารมามาจับใครก็ไม่รู้
อ๋อเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้ามาพักผ่อนข้างในก่อนนะ เชิญเลยจ้าพระเดช
ไม่มีอะไรกินบ้างวะ
เฮ้ยไปยกเรามาสองไหไป เร็วๆนะหิวอ่ะ
ขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกันเนี่ย
แล้ว เอายาสลบใส่ไหให้พวกมันกินกันแล้วเข้า
อุ้ยไม่มีโรคยาสลบอ่ะ
ไม่มียาสลบแล้วมียาอะไรวะ
อย่าทำให้คนรักไม่เกลียดไม่โกรธกันเว้ย
ทำให้คนรักไม่โกรธไม่เกลียด
เหล้าได้ย่างเหล้าอ่ะ
ก็ได้ครับครับครับ
ยาอะไรใส่ลงไปเถอะให้พวกมันผิดสำแดงจะได้หมดเรี่ยวหมดแรง
เออใช่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เร็วๆพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวนะจ้ะ
อะไรกันเนี่ยฮะใจเย็น
แล้วใส่เข้าไปเลย
แล้วนี่ยาอะไรมึงไหนวะ
บำรุงท่าสตรีอย่างแรงยาผีกระเทยบอกเคยใช้ได้ผลมาแล้วนะเว้ยผู้หญิงกินจะเป็นยิ่งกว่าผู้หญิงแต่เกิดผู้ชายกินเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นผู้หญิงทันที
ระวังพวกเราจะเผลอกินกันเข้าไปนะเว้ย
โอ้โถมาหาจะพูด
ว่าไงเล่าได้ยังวะเล่า
เขามาหาจ้ะมามาหาทองสุขประเรียนห้ารุ่นจามจุรีบานจ้ะ
เป็นใครไม่สำคัญ รักกันไว้เธอจะเกิดผล
จ้า
จ้า
มา อ่ะ กินนี่ เร็ว
นั่นกินเข้าไป อย่างนั้นแหละ ส่งต่อ
กินสิบอกให้กินไง
กินกินแล้ว
กินให้หมดทุกคนไม่งั้นถือว่าไม่เกียรติทหาร เจ้าของร้านนี้ด้วย ดีมาก พอแล้วนะไป มาแล้วเว้ยเล่า
ช้าจังวะมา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 รับเปรี้ยวปากดูดิเดี๋ยวเว้ยโอ้ก่อน
เฮ้ยน้อง มากินเหล้ากัน
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณสามารถเปลี่ยนทีวีเดิมๆ ให้กลายเป็น Android ที วี จะดู YouTube ดูหนังดูซีรีส์ หรือดู Monomax ก็ดูได้แบบจุใจ แค่มีเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต Monomax Max Play เครื่องนี้ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงเสียบเชื่อมต่อเข้ากับทีวี ง่ายๆ แค่นี้ก็พร้อมดูหนังดูซีรีส์บนจอทีวีได้ทันทีค่ะ ดูสนุกลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ภาพคมชัดและรองรับความละเอียดได้ถึงระดับ โฟร์ เค ในส่วนของรีโมทค่ะก็ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็กดง่ายมากๆ เช่นถ้าจะดู Monomax ก็แค่กดปุ่มลัดตรงนี้ได้เลยค่ะ Monomax Max Play ขนาดเล็กพกง่ายใช้ง่าย ถอดไปใช้ที่ไหนก็ได้ ปกติ Monomax Max Play หนึ่ง เซตมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณฟรีๆ เพียงแค่คุณสมัครแพ็กเกจ Monomax สิบสอง เดือน รับไปเลยค่ะ Monomax Max Play หนึ่ง เซต รวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดปกติอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบหก บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โปรดีอย่างนี้โทรเลยค่ะ หนึ่งสี่เก้าห้า ห้า
เร็วๆสิไอ้น้อง พี่เรียกแล้วต้องมา
เอ้ยกูก่อน บอกซะก่อนนะเว้ยต้นนี้คอไม่แข็งนั่งไม่ได้
เป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอโอ้โห เฮ้ยนี่มึงตายอดตายอยากมาจากไหนวะเนี่ย
อย่ายุ่ง
อย่านี่
ล้อหล่อ ไงจะพ่อทหารทันสมรพ่อรูปหล่อ
แล้วยานะกินกันเองระวังจะท้องมารพยาธิเติบโตนี่ยา
ลำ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 เอาลำเอาลำเอา
ลำลำลำมังสิจ๋า
นี่มันเป็นพวกโจรที่ปลอมตัวเป็นพระธุดงค์นี่ตัวเอง จะเสียงดังทำไมในอีบ้านี่
เอาหัวแตกเลยนะ
อะไรกันร้านทั้งหมดเลยอ่ะ
ยิงเลยฆ่าพวกมันให้หมด ทั้งหมดเตรียมยิง
ออกไปสิเวนออกไป
อย่ายิงนะอย่ายิงเป็นเจ้าของร้านนะตัวเองเขาไม่เกี่ยวนะ
มึงนั่นแหละตัวดี
จ้ากูนี่แหละตัวดี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันคะอะไรกัน อุ๊ยไม่เอานะไม่เอา จะจับจะจองจำจะจูบจะจิ้มจุ่มอะไรเขาก็ยอมตัวเองทั้งนั้นแหละ กินเหล้าให้ใจเย็นก่อนดีกว่าไหม
ระวังนะปืนมันยาว
เดี๋ยวมันจะทิ่ม
เล่าเราอะ
ก็เอาสิ
เอานะ
แจ๋ว
กูก่อนนะ
ตามสบายเลย
หนีไว้พวกเรา
รอกูด้วยไอ้
ตายตายตายหมดกันโธ่ร้านกูหมดกัน อีดอกไปตีมันทำไมเนี่ยผัวมึงนะ